เนื่องจากว่าสเตฟานเนี่ยเขามาถ่ายร้านประจำกับเสือร้องไห้เมื่อเร็วๆนี้ แล้วทีนี้ทำให้เราได้รับรู้ว่าหมอนี่เป็นคนที่มีองค์ความรู้เรื่องพิซซ่าอยู่เยอะ
ไม่ ไม่ขนาดนั้น
จริงๆก็ต้องเยอะสิเพราะเราเป็นคนอิตาลี
ก็ก็เยอะแหละ
คำถามที่หนึ่งช่วยสาธิตวิธีการกินพิซซ่าแบบถูกต้องหน่อยครับ
คืออันนี้มันเป็นพิซซ่าแบบสไตล์อเมริกาจริงๆมันมีพิซซ่าจริงแบบอิตาลีนะอิตาลีอพยพอยู่อเมริกาเป็นอีพิซซ่าอีกแบบหนึ่ง
อ่ะซึ่งพิซซ่าอเมริกากับพิซซ่าอิตาลีต่างกันตรงที่
หนาคือจริงๆมันบางแหละแต่คือมันจะหนากว่าอิตาลีหน่อยก็คือที่นิวยอร์กสไตล์พอไม่ได้บางมากเราไม่ต้องบีบสองรอบเราแค่ทีเดียวพออย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเห็นไหมสังเกตว่ามันไม่ค่อยย้วยเนี่ยกินได้จริงๆก็คือแค่นี้พอ
อ่า อ่ะ เอานี้ไว้นี่
ใช่แล้วก็บีบ
แล้วก็บีบฟับเข้าไปอ่าแล้วก็กินเข้าไป
แล้วก็กินได้เลย
อืม
อืม อร่อย
แต่คราวที่แล้วที่เจอกันเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นพิซซ่าแบบอิตาเลียนแท้ๆแป้งบางแม้ว่าเราจะบีบขึ้นมาอย่างนี้แล้วปลายมันจะยังห้อยอยู่ฟานจะแนะนำว่าให้คุณทำอย่างนี้ครับ
อืม เราก็จะบีบเล็กก่อน แล้วก็อีกทีหนึ่งอย่างนี้แล้วก็เอาอันเนี้ยเขาเรียกว่าทัก
อ่า อ่า
ก็คือมันจะหนีบเข้ามาอย่างนี้แล้วบีบได้ก็จะเป็นก้อนก็จะกลายเป็นอย่างนี้
อ๋อ
แล้วเราก็กัดเขาได้เลยสองคำหมดเพราะจริงๆคือกินพิซซ่าเขาต้องการกินเร็วๆอ่ะนะยัดอืม
อ่าอ๋อเพราะจริงๆพิซซ่าไม่ใช่อาหารหรูหรานะ
ใช่
หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดถ้าต้นกำเนิดที่อิตาลีเลยพิซซ่าเป็นอาหารสำหรับคนยากจนนะเขาต้องรีบกินแล้วไปทำงานแล้วถ้าเป็นพิซซ่าในความทรงจำที่ฟานได้กินตั้งแต่ตอนเด็กๆมันต้องเป็นยังไง
เพราะผมเกิดเมืองไทยอ่ะผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าผมผมอันไหนคือแท้ๆนะแต่ถ้าเอาความทรงจำผมนะ
อืม
นาโปลิตาน่าก็คือพิซซ่าหน้าที่มีปลาแอนโชวีอ่ะปลาเค็มอิตาลีอ่ะน่าจะเป็นโดมิโนเนี่ยแหละตอนเด็กๆอ่ะอืม
ตอนตอนเด็กๆมีโดมิโนที่เมืองไทยแล้วเหรอ
เออมี มีโดมิโนที่เมืองไทย
เอ๋อ้าวเรานึกว่าโดมิโนเพิ่งเข้ามาเมืองไทยแล้วเนี่ย
ไหนนี่รอบสอง
อ๋อ
อืมแต่ก่อนมีแล้วเพราะว่าแม่ชอบสั่ง
ถ้าอย่างนี้พิซซ่าอิตาเลียนแท้ๆจะต้องเป็นแบบบางกรอบแล้วก็ไม่มีแป้งหนานุ่มหรือป่ะ
พิซซ่าอิตาเลียนแท้ๆเนี่ยมันมันมีเยอะมากนะเพราะว่าแต่ละเมืองอ่ะเขาพิซซ่าก็จะไม่เหมือนกันอย่างนาโปลีก็จะมีพิซซ่าที่คนหลายคนมองว่าเป็นพิซซ่าอิตาลีแท้ๆ
อ่า
แบบบางๆนั่นนะโรมก็จะเป็นพิซซ่าอีกแบบหนึ่งตัดเป็นเหลี่ยมๆก็มีแต่ละเมืองเขาจะทำพิซซ่าไม่เหมือนกันอิตาลีเขาไม่ได้เป็นประเทศกันมาเป็นหลายร้อยปีเขาเพิ่งมาเป็นประเทศรวมกันแต่ก่อนก็จะเป็นแบบคนในเมืองนู้นเมืองนี้เงี้ยเขาจะมีประเพณีไม่เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นพิซซ่าจะไม่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วแล้วคนซิซิลีคนอะไรนี่ที่อพยพจากอิตาลีไปอยู่อเมริกาที่นิวยอร์กที่บอสตันเยอะเขาทำอะไรไม่เป็นอ่ะเหมือนแบบเราเราเป็นคนไทยเราไปต่างประเทศเราไม่รู้ทำอะไรก็ทำอาหารไทยอารมณ์เดียวกันอิตาลีก็ไม่รู้ทำอะไรทำร้านอะไรอิตาลีแล้วก็มันเหมือนประยุกต์มาเรื่อยๆเข้ากับรสชาติของคนที่อเมริกาก็เป็นพิซซ่าแบบสไตล์หนาเพราะฉะนั้นมันมีพิซซ่าแท้เราจะมองได้สองแบบคนอเมริกาเขาจะมองว่านิวยอร์กเนี่ยคือพิซซ่าแท้ของเขา
อ่า ทำร้านไทย อืม อืม อ่า
แต่ถ้าต้นตำรับเลยคืออิตาลีจะเป็นบาง
เพราะฉะนั้นคำว่า original มันมี original ของหลายที่
ใช่
ที่ฟานบอกว่าถ้าเป็นพิซซ่าที่โรมอ่ะเขาตัดเป็นสี่เหลี่ยมคือเวลาเขาอบออกมาไอตัวพิซซ่าชิ้นใหญ่ก็ไม่ได้เป็นวงกลมอ่ะคืออบมาเหลี่ยมเลยเหรอ
คือที่โรมมันก็จะมีพิซซ่าแบบสไตล์แบบนาโปลีมันก็มีขายนะแต่คือมันก็จะมีสไตล์แบบวงกลมตัดเป็นเหลี่ยมก็มีมีทำเป็นสี่เหลี่ยมก็มีแล้วก็มีทำเป็นแบบไม่สนใจเหลี่ยมอ่ะเป็นรูปแบบเขาปั้นออกมายังไงก็ปั้นอย่างนั้นอ่ะ
แมว ไม่ต้องมานั่งแบบ
อ่ะไม่ต้องมัน
หมุนให้มันกลมสวยเออ
ไอ้หมุนไม่ทำไอ้หมุนเขาไม่ทำกัน
เอาเหรอ
อ่าไอ้หมุนอเมริกาทำ
<laughs> โอเคเพราะฉะนั้นแปลว่าพิซซ่าก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นวงกลมเสมอไป
ไอ้หมุนเนี่ย ใช่ครับ
เมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าพิซซ่าสมัยใหม่เนี่ยเขานับกันว่า มันกำเนิดที่นาโปลี
จริงๆแล้วเนี่ยพิซซ่าสมัยก่อนนะคนอิตาลีเขาไม่ได้กินนะ
อืม
มันไม่ได้เป็นอาหารดั้งเดิมของประเทศแต่มันมีผมจำไม่ได้นะว่าเป็นแบบเชื้อพระวงศ์ของชาติไหนอ่ะเขามาเยี่ยมที่อิตาลีอิตาลีอยากจะโชว์อะไรที่เป็นประเทศของตัวเองไงแล้วตอนนั้นประเทศเพิ่งก่อตั้งขึ้นมาธงก็เลยเป็นเขียวขาวแดงเขาก็เลยเอาขนมปังมาปั้นเสร็จปั๊บแล้วก็แบบเขียวก็เอาโหระพามาใส่แล้วกัน
อ่า อ่า อืม
แล้วก็ขาวก็เป็นชีสไป
อืม
แล้วก็แดงก็เป็นซอสมะเขือเทศแล้วกันแล้วสมัยก่อนเขาไม่กินมะเขือเทศกันเพราะมะเขือเทศเป็น
อืม
nightshade สมัยก่อนเขาคิดว่ากินแล้วไม่ดี
อ๋อ
เขาก็จะไม่กินกันก็คือทำมาให้ดูสวยเฉยๆอะแล้วเหมือนมันจะมีแฟร์ที่แบบเหมือนแบบยินดีต้อนรับอะตอนนี้เราเป็นประเทศแล้วอะกันเถอะก็เลยทำพิซซ่าขึ้นมาแล้วเชื้อพระวงศ์เนี่ยผมจำไม่ได้เจ้าหญิงหรือว่า
อ่า
queen เนี่ยเขาก็เดินมาเสร็จพอเขาเห็นเขาหยิบกินเลยแล้วก็ตกใจไงเพราะจริงๆทำให้มันสวยเฉยไม่ได้จะทำให้กินอะแต่พอ
อืม อืม
ทำกินแล้วเขาชอบก็เลยดังขึ้นมาเป็นพิซซ่า
อ๋อ
หน้าแบบมารินาร่ามาการิต้าพวกเนี้ยก็จะเป็นหน้าที่เขาทำตอนนั้นอืม
แรกๆที่ทำอืมอีกหนึ่งสิ่งที่ได้ยินมาคือคนอิตาเลียนจะไม่ชอบเลยเวลาเอาสับปะรดใส่ในพิซซ่า
จริง
เพราะว่าอะไรอ่ะ
พิซซ่าอิตาลีเขาจะมีหน้าเฉพาะของเขาอยู่ไม่กี่หน้าเขาไม่ชอบอะไรที่แบบไอ้ยคิดมาจากไหนเนี่ยใครทำอ่ะมันไม่ดั้งเดิมมันเหมือนแบบกะเพราใส่แครอทอ่ะคนไทยจะไม่กินอ่ะ
โอเคโอเคเห็นมาก
แต่มันอร่อยผมก็ชอบกินนะกะเพราใส่แครอทแต่คนบอกไม่ให้กะเพรานึกออกป่ะ
กะเพรามันต้องมีแค่นี้ใบกะเพราเนื้อพริก
เออใช่อารมณ์เดียวกันแต่มันอร่อยแต่คนอิตาลีมันจะไม่กินมันแค่รู้สึกว่านี่มันไม่ให้ของกูอย่างเงี้ย
มันเหมือนเวลาคุณไปเที่ยวต่างประเทศแล้วคุณไปกินร้านอาหารไทยที่สมมติอเมริกาแล้วข้าวกะเพรามาแบบใส่ถั่วฝักยาวแครอทหอมใหญ่อย่างเงี้ยแล้วไม่มีใบกะเพราเลยกับผัดกับเนื้อแล้วเขาบอกเนี่ยผัดกะเพราคุณก็จะแบบโนไม่ใช่แต่ถามว่าคุณเกลียดไหมก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแค่แบบอันนี้มันไม่ใช่
อืม แต่จริงๆแล้วอ่ะไอสับปะรดเนี่ยมันเป็นเหมือนกลายเป็นมีมไปแล้วไงคนอิตาลีมันก็เลยไม่กินไงแต่จริงๆมันก็ชอบเพราะพ่อผมอ่ะบอกว่าไม่กินพอหิวลงมากินก็บอกอร่อย
ใช่ไหม
ใช่
มันก็ตัดเลี่ยนได้ดีนะ
อ่ามันก็โอเคผมก็ผมก็กินผมก็เฉยๆนะแต่มันกลายเป็นมีมไปแล้วอะ
อืม อีกอย่างหนึ่งที่คนอิตาเลียนจะรีบห้ามทันทีก็คือการเอา ketchup ใส่ลงไปอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่แค่พิซซ่านะ
ไอสับปะรดเนี่ยได้อยู่ถ้าคุณไปอิตาลีคุณบีบนี้ใส่นะเขาด่าคุณเลย
อันนี้หนักกว่านะเพราะว่า
คนอิตาลีมันจะภูมิใจในการทำอาหารมันมากเชฟทำอาหารมาเสร็จปั๊บอะแล้วเขาอุตส่าห์ตั้งใจทำมาแล้วคุณไปบีบนี่ใส่อะมันเหมือนมันตบหน้าเขาอะ
นึกออก
กูทำมาซะดิบดีเลยมึงไอ้บีบนี่ใส่อะเกลียดมากนะอย่าไปทำนะพยายาม
อ่า <laughs> แล้วซอสมะเขือเทศที่คนอิตาเลียนใช้ในพิซซ่าจริงๆมันมันคือซอสอะไรอ่ะ
มันคือมะเขือเทศชื่อซานมาซาโนมันเป็นมะเขือเทศที่โตมาจากหินภูเขาไฟอ่ะ
อ่า
จะหวานเด็ดมาแล้วมากินนะหวานเลย
แอปเปิลเลยปะข้าวแอปเปิลเลย
มามามาเหมือนพุทราหวานอ่ะ
อ๋อหวานจางๆหวานอ่อนๆโอเค
ใช่แต่ก็จะมีรสชาติของมะเขือเทศด้วยแต่มันจะหวานเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาพวกนี้มาบดก่อนบางทีใช้มือสมัยก่อนใช้มือผมยังเคยทำเลยแบบใช้มือบีบอะแล้วก็จะมีพวกกระเทียมมีน้ำมันมะกอกโหระพาอะไรอย่างงี้นิดหน่อยแล้วก็อาจจะมีบางที่เขาอาจจะใส่หอมสับอะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วก็จะได้เป็นซอสมะเขือเทศจริงๆซึ่งจะบอกว่าซอสมะเขือเทศที่โดมิโนใช้เนี่ยนะครับเป็นซอสที่นำเข้าจากออสเตรเลียนะครับเลือกใช้พันธุ์มะเขือเทศที่แบบของดีของออสเตรเลียเขาอะและหลายๆ
ใช่ต้องไปต้องไปต้มกันนะ
ingredient ที่เขาคัดสรรมาแล้วใช้ของดีมาใส่ไว้ในนี้พิซซ่าหน้าที่แปลกที่สุดเท่าที่ฟางเคยกิน
อ๋อเคยเรื่องจริงเลยอันนี้
เห็นประกายในตาแล้ว ไม่ไม่ดีแน่ๆอ่า
ผมไปบ้านเพื่อนผมแล้วพ่อผมหน้าฝรั่งอ่ะเพื่อนคนไทยเพื่อนอินเดียเพื่อนจีนเนี่ยทุกครั้งที่ผมไปนะพ่อแม่เขาจะชอบทำอาหารอิตาลีให้ผมกิน เข้าใจไหมแต่จริงๆอ่ะผมไปบ้านคนไทยก็อยากกินอาหารไทยผมไปบ้านคนจีนก็อยากกินอาหารจีนเนี่ยไปบ้านญี่ปุ่นอยากกินญี่ปุ่นใช่ไหมแต่กลายว่าผมไม่ได้กินอาหารอิตาลีเวอร์ชันญี่ปุ่นอาหารอิตาลีเวอร์ชันไทยอาหารอิตาลีเวอร์ชันอินเดียแล้ววันนั้นอ่ะผมไปบ้านเพื่อนผมเป็นคนอินเดียแล้วเขาก็ทำแบบเหมือนแบบเฮ้ยสเตฟานมาก็เลยทำแบบทั้งพาสต้าพิซซ่านู่นนี่แต่เป็นเวอร์ชันอินเดีย
เออ เออ แป้งนานที่มีชีสอยู่ข้างบนอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นแป้งพิซซ่าเนี่ยแหละแต่เหมือนเขาทำเองด้วยนะแต่ซอสอ่ะเขาเป็นเหมือนซอสมะเขือเทศผสมนู่นผสมนี่มีแบบผงกะหรี่หน่อยมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมแบบแต่แม่ผมจะตีถ้าผมทำตัวไม่มีมารยาทตอนเด็กอ่ะแม่ผมจะตบตีเลยนะ
เออ เป็นเรื่องปกติของเด็กเก้าสิบนะเราโตมากับไม้เรียว
ใช่ เราจะโดนตีตลอด
เออ
ผมก็คิดในใจว่าไม่ได้แล้วแต่คือแบบผมกินไม่ลงจริงอ่ะกินไปแบบจะร้องอ่ะเป็นหน้าที่แปลกที่สุดแล้วเพราะมันเป็นอาหารอินเดียเลยแล้วคือเขาเป็นคนที่กินเจอ่ะเพราะฉะนั้นพวกไส้กรอกพวกอะไรที่เขาอยู่บนนี้มันเป็นเป็นปลอมอ่ะ
โปรตีนเกษตรว่างั้นเถอะ
เออเป็นแบบของปลอมอ่ะ
โอ้โห
แล้วผมคิดในใจแบบกูไม่มาบ้านอีกแล้ว
บรรยากาศในการกินอ่ะมันไม่แย่ปากผมคิดว่าออกมาก็น่าจะดี
เอออบอุ่นมากอบอุ่นมากเขาตั้งใจมากแต่คือมันผมคิดในใจทำไมเขาไม่ทำอาหารอินเดียผมก็ชอบกินอาหารอินเดียไงเขาทำอิตาลีแต่เป็นเวอร์ชันอินเดีย
อ่า ที่ต่างคนก็อยากจะเอาใจฝั่งตรงข้ามเนาะ
ใช่นั่นแหละเป็นหน้าหน้าที่แปลกที่สุดที่ผมเคยกินแล้วมันเป็นแบบผสมมั่วไปหมดเลย
เรียกว่าอะไรอ่ะหน้าแกงกะหรี่อินเดียนี่หรอ
หน้าแกงกะหรี่อินเดียกับโปรตีนเกษตร
ถ้าไปเขียนอยู่ในเมนูของโดมิโนก็คือไม่มีใครจิ้มอ่ะ
แล้วเขาบอกกินอีกกินอีก เอากลับบ้านด้วยผมไม่ไหวแล้ว
ตอนนั้นในใจผมแบบกูเหรอ
ใช่
กูต้องเอากลับบ้านเหรอ
ผมผมต้องแบบเดี๋ยวผมขอเข้าน้ำแป๊บนึงเอาพิซซ่าไปทิ้ง
จริงเหรอ
ฉีกฉีกเลยทิ้งลงจากคนคน ผมรู้สึกผิดมากอะแต่คือแบบผมไม่ไหวแล้วจริงๆเขาให้ให้กินหมดเลยอะ
เออแต่ก็เข้าใจได้เออใจหนึ่งก็เกรงใจแม่ด้วยใจหนึ่งก็เกรงใจเขา
ใช่ ต่อไปนั้นผมไปบ้านเพื่อนทีไรผมบอกทานมาแล้วครับอิ่มแล้วครับพรุ่งนี้ต้องไปตรวจสุขภาพครับผมจะมีข้ออ้างตลอด
และนี่คือพิซซ่าหน้าเขียวหวานไก่
แต่ดูดีอยู่นะ
หนึ่งคำถามก่อนจะกินคนอิตาเลียนใส่พวกนี้ป่ะ
ออริกาโน่เหรอ
เออ
ก็จริงๆก็ใส่นะแต่คือส่วนมากเขามากับพิซซ่าแล้ว
อ๋อเขาโรยมาให้อยู่แล้วจากข้างหลัง
อ่าบางบางหน้า
แล้วเนี่ยแหละไอตัว pepper
พริกพริกไม่ค่อยมี
อ๋อโอเค
อร่อยนะมันก็รสชาติแกงเขียวหวานเลยนะ
เออแกงเขียวหวานเป็นแกงเขียวหวานจริงๆอ่ะ
อืม
ทำให้นึกถึงวันนั้นไหมเนี่ย
ไม่ไม่อันนั้นเขาผสมด้วยไง
อ๋อมันอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมหลายๆอย่าง
อืม
แต่อันนี้มันคืออย่างเดียวให้รู้ว่านี่คือแกงเขียวหวาน
อืม เลือกถูกหน้าเนี่ยเพราะผมเป็นคนชอบกินแกงเขียวหวาน
ต้องเรียกว่าสำหรับคนไทยหลายๆคนเช่นคุณแม่ผมที่ไม่ชอบกินพิซซ่าเลยเพราะว่าแกจะบอกตลอดว่าเลี่ยนนี่ก็เป็นทางออกที่ดีนะ หลายๆคนที่ไม่ได้ติดตามสเตฟานในช่อง
ขอบคุณครับ
คุณอาจจะไม่รู้ว่านี่คือชายหนุ่มที่ไปเที่ยวเกาหลีหนึ่งครั้งแล้วเขาก็ไม่ไปเที่ยวอีกเลยนะครับแต่วันนี้เราเอาโอปป้าปีกไก่ทอดซอสเกาหลีมาให้เขาลองถึงที่นะครับเพื่อให้รำลึกถึงความหลังอันแสนหวานของเราที่เกิดขึ้นที่เกาหลี
ทุกวันนี้ไปไหนนะไม่เดี๋ยวนี้มีป้ามีอะไรทำได้ป้าน
คือเล่าเรื่องนี้สมมติใครไม่ได้ติดตามฟันในในช่องอ่ะลองเล่าเรื่องนี้ให้ฟังสั้นๆเลย
คือผมไปเที่ยวผับที่เกาหลีแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเขาจีบสาวอยู่เขาเต้นท่านี้ในผับ
อ่า เออ
แล้วเขาถอยมาชนผมตลอดทั้งคืนเลย
อ่าคือเรานั่งเหมือนนั่งหันหลังให้เขาอย่างเงี้ยอ่า
อืม ตูดชนผมตลอดผมก็บอกเฮ้ยใจเย็นนะวะอะไรเงี้ย
เออ แบบเบาๆหน่อยเออ
เออ มันก็มองหน้าผมแล้วทำไมอ่ะแบบสไตล์ผู้ชายเกาหลีทำไมอ่ะเออผมก็เลยหมั่นไส้มันแล้วก็แล้วหลังจากนั้นมาตั้งใจทำผมก็หงุดหงิดไงเพราะผมไม่ได้อยากอยู่ที่นั่นอยู่แล้วอ่ะ
อ่า อืม อืม
ผมก็เลยถีบมันเลยเออก็เลยมาเป็นที่ที่มาของท่ามินิฮานี้ผมเกลียดท่านี้มากเลยนะ
อืม
แต่จริงๆผมเป็นคนชอบอาหารเกาหลีไง
อ้าวเหรอ
อืมผมชอบอาหารเกาหลีผม
อันนี้ใช้ได้ไหมหลังจากชิมมา
อร่อยอร่อยไก่ทอดดูซีรีส์เกาหลีมันต้องกินอ่ะ แบบ มันกินไก่กันอีกแล้วแล้วมันกินกันทีแบบนางเอกกินอ่ะ
ต้องกินอ่าอ่าอ่า
น่ากินไก่มาม่าต้มในหม้อผมก็จะชอบสั่งมากินไง
ตัวซอสเขาทำได้ถือว่าดีนะ
มันหวานหวานเผ็ดๆอ่ะแต่ผมเป็นคนกินไก่ที่แบบโดนตีทุกครั้งเลยนะเนี่ยผมกินแค่เนี้ย
จริงปะเนี่ย
ถ้าพี่เป็นพ่อพี่ตีผมว่า
ตีคืออ่ะผมยกให้ดูก่อนอันนี้คือแบบ มันยังได้อีกเยอะเลยเว้ยในอินเทอร์เน็ตอ่ะเขาเคยจำแนกเด็กออกเป็นห้าประเภท
อืม
โดยใช้ไอเดียการกินไก่คุณอยู่ในประเภท spoil นะ
กินไก่ผมจะกินจริงๆนะอันอัน
อ่า
ผมจะกินแค่เนี้ย
วาง
อืมไม่มีดูดข้อนู่นนี่
แล้วสมมุติตอนเด็กๆกินอย่างเงี้ยที่บ้านใครทำยังไงต่อคือคุณพ่อกินที่เหลือให้เหรอ
ไม่ผมโยนให้หมาผม
อ๋อโอเคคุณมีถังขยะที่บ้านอยู่
ใช่
และอยากจะบอกว่านอกจากโอป้าปีกไก่ทอดซอสเกาหลีตัวปีกไก่ของเขาเลยครับยังมีอีกสามรสชาติใหม่นะครับที่คุณอยากได้อันไหนอยากลองอันไหนไปกดดูในเว็บของเขาของโดมิโนถ้าให้มาจอยกับเสือร้องไห้อยากทำรายการอะไรขึ้นมาใหม่
ไปเที่ยวไงพี่ไปเที่ยวกันยังไง
ยังไม่ค่อยนี่ไงที่เราคุยกันไว้ใช่ไหม
อ่าไปเที่ยว
อิตาลีไง
น่าไปนะ
มันน่าไปเลยแหละเพราะไอ้คัทก็เป็นคนที่ชอบไปอิตาลีคนหนึ่งคือไอ้คัทมันชอบไปเที่ยวเอ่อยุโรปอยู่แล้วแต่พี่อ่ะเป็นคนไม่ชอบนั่งเครื่องบินไกลๆมีอะไรไหมที่พอจะจูงใจได้ว่าอันเนี้ยคุ้มกับการนั่งเครื่องบินสิบสองชั่วโมง
ถ้าเราไปอิตาลีกับทัวร์อย่างเดียวอ่ะมันก็จะแบบ
เห็นอะไรตื้นๆ
ไม่ตื้นหรอกมันก็จะเป็นสิ่งหลักๆที่เราเราที่ประเทศมันดังอยู่แล้วอะแต่มันเหมือนแบบเรารู้เราอยู่เมืองไทยเราได้ไปเที่ยวในสิ่งที่คนต่างชาติมาเขาไม่ได้มา
อ่า
เรารู้ว่าตรงไหนมันร้านอาหารไหนอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็นอย่างนั้นอะ
อ่า อ่าไปกับ local
เออเหมือนวันเนี้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยผมจะให้พี่ไปเที่ยวแต่พี่ต้องไปเที่ยวแบบให้ไกด์ไทยพาพี่ไปเที่ยวเหมือนที่ฝรั่งไปเที่ยวพี่อยากไปไหมเมืองไทยอะ
ก็ไม่
วัดพระแก้วไปนู่นไปนี่นึกออกว่าก็ที่เดิมๆอ่ะแต่คือจริงๆแล้วเรารู้ว่าที่ไหนมันน่าไปไง
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
อารมณ์เดียวกันอะแต่อาหารอร่อยจริง
อ่ะ อันนี้อันนี้ confirm ได้เพราะตอนในคัดไปเที่ยวยุโรปแล้วมันไปอยู่ยาวมันบอกว่าประเทศที่อยู่แล้วสบายท้องคืออิตาลี
ผมไปไหนอ่ะผมก็จะต้องนึกถึงอาหารไทยประเทศอื่นทำไม่ได้ไงอาหารอิตาลีเหมือนกันมันต้องกินที่นั่นอ่ะ
ต้องคนอิตาลีทำอิตาลีทำ
อืมเออเพราะว่าวัตถุดิบมันอ่ะไม่คนอิตาลีทำเมืองไทยมันเขาไม่ได้วัตถุดิบแบบสดๆบางส่วน
อ๋อแม้ว่าจะเป็นคนอิตาลีที่อยู่เมืองไทยทำอาหารอิตาเลียนที่เมืองไทยก็อาจจะไม่เท่าที่นู่นเพราะว่า
อืม ไม่เท่า
อย่างที่บอกว่ามะเขือเทศที่นู่น
และน้ำสำคัญสุดน้ำอ่ะน้ำที่อิตาลีที่มันใช้ทำอ่ะน้ำมันอร่อย
อ่า สรุปแล้วก็คือท่องเที่ยวเพื่อบริโภคไปอิตาลีเถอะ
ใช่
อ๋อ
อร่อย
โอเค
แล้วมันมีหลายๆอย่างที่มันไม่ได้ดังอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะแบบร้านมีแต่ไอติมอ่ะเป็นร้อยรสอ่ะแล้วลูกเท่านี้
เออ
ลูกเท่านี้ แพงด้วยนะ
มายมไม่ใช่มายมแล้ว
เอออย่างนี้เลยแล้วคือแต่มันให้ลูกเล็กๆอ่ะเหมือนคล้ายๆกับไผ่ทองอ่ะ
อ่า
อย่างนั้นอ่ะแต่เป็นไอติมหลายๆรสชาติเลยแล้วก็ตักให้แล้วก็กิน
เดี๋ยวนะอิตาเลียนเรียก
เจลาโต้
อ่าเจลาโต้ใช่ไหม
แล้วที่ตลกคือสมมุติเราอยากกินพิสตาชิโอเนี่ยเราชอบอ่ะขอสามมันไม่ได้ได้รสละลูกเออมึงกินอันอื่นด้วย
โอ้ศิล ศิลปินจังวะ
เออจริง
<laughs> ฟานเคยไปอิตาลีแล้วคิดว่าเมืองไหนในอิตาลีที่ทำพิซซ่าและถูกปากฟานที่สุด
นาโปลีแหละ
นาโปลีใช่ไหม
เออนาโปลีมันมันคือเมืองเมืองนี้มันภูมิใจพิซซ่ามากมันเหมือนแบบเรากินสายไหมต้องไปกินที่ไหนอ่ะ
อยุธยาอย่างเงี้ยเหรอ
เออซึ่งบางทีที่อื่นอาจจะอร่อยพอๆกันอ่ะแต่คือยังไงก็จะซื้อที่เนี่ย
อ่าโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้แม่งเป็นโอท็อปของที่นั่น
อารมณ์เดียวกันอ่ะ อืม สมมุติแบบบ้านพี่ทำอาหารเนี้ยขายอ่ะพี่จะไม่กินแล้วถูกปะเพราะพี่อยากจะไปกินอย่างอื่นเพราะพี่กินอันนี้มาทั้งชีวิตแล้วอะสมมติบ้านพี่ทำไก่ย่างอะพี่ก็เลี่ยนไก่เลยใช่ไหม
อ่า
ไอ้นาโปลีอ่ะบรรพบุรุษอะไรมันทำพิซซ่ามาแม่งอะกินพิซซ่ากันเกือบทุกวันเหมือนเดิมอ่ะ
ก็คือไม่เลี่ยนด้วย
ไม่เรียกกูชอบอ่ะ
โอ้ยตัวตึงนี่หว่า <laughs> ตัวตึงนี่หว่า
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นตัวตึงจริง กินไม่ทุกวันอ่ะอาทิตย์หนึ่งต้องมีสี่วันอ่ะหรือไม่ก็ทุกวันแต่คนละมื้ออะมันชอบกินมากมันกินเล่นๆเลย
ดูมาถึงตอนนี้ถ้าอยากกินพิซซ่าขึ้นมาครับอย่าลืมครับไปกดดูในเว็บของเขาของโดมิโนส่งฟรีถ้ากดทางเว็บนะจ๊ะ